Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมาบอกชื่อเรียกของอุปกรณ์ fingerboard กันนะฮะว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีชื่อเรียกอะไรบ้างนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบ เรามาเริ่มกันที่ส่วนส่วนแรกก่อนเลยละกันนะฮะ อันแรกก็คือนี่นะฮะก็คือแผ่น นะฮะแผ่นนะฮะภาษาอังกฤษก็คือ decks นะฮะที่แปลว่าแผ่นนั่นเองนะฮะอ่าอย่างแรกก็คือแผ่น fingerboard นะฮะเราจะเรียกว่า decks นะฮะอย่างถัดมานะฮะก็คือนี่เลยนะฮะตรงนี้นะฮะหลายคนอาจจะเรียกเป็นแกนล้อนะฮะแต่ว่าในอ่า fingerboard เนี่ยเขาเรียกว่า truck นะฮะ truck นะฮะก็คือ truck ก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะที่เป็นแกนล้อนะฮะก็คือ T R U C K S นะฮะ trucks นะฮะก็คือมันหมายถึงมี สอง อันนั่นเองในหนึ่งในหนึ่งบอร์ดต้องมี สอง อันใช่ไหมอืมถัดมานะคือล้อนะฮะล้อนะฮะหรือว่าเราเรียกว่า wheels นะฮะก็คือล้อนั่นเองนะฮะล้อก็จะมี สี่ อันนะฮะต่อหนึ่ง หนึ่งชุดนะฮะแล้วก็ถัดมานะฮะเราก็จะเรียกว่านี่อันนี้ก็คือตรงเนี้ยที่เป็นเป็น ลูกยางนะฮะลูกยางรอง truck หรือเราเรียกว่า bushing นะฮะก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ truck นะคะนุ่มนะฮะแล้วก็มีความ balance นะฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการเล่น fingerboard นะคะถัดมาก็คือตรงนี้เลยนะฮะเป็นน็อตนะคะเป็นน็อตของล้อนะคะน็อตของล้อตรงนี้นะฮะเราจะเป็นล้อหกอ่าจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะคะเราจะเรียกว่าน็อตนั่นแหละนะฮะแต่ว่าบางทีเนี่ยน็อตของ ของบางยี่ห้อนะคะก็จะมีลูกยางจะมียางอยู่ด้านบนของของล้อนะคะ เราจะเรียกว่า lock nut นะคะอย่างตัวนี้นะอย่าง truck Dynamic เนี่ยก็จะมี lock nut ก็คือจะมียางเพื่อ safety ไม่ให้น็อตเนี่ยมันหลุดง่ายนั่นเองนะคะเวลาเราหมุน
ส่วนตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่า pivot นะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในแกน truck เหมือนกันนะคะ เอาไว้ให้ truck เนี่ยมีความ balance แล้วก็นิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆเลย
โอเคค่ะ ถัดมาก็คือตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ <coughs> มันจะมีเหมือนเป็นน็อตที่อยู่เป็นรูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็คือเป็นน็อตยึดยึด truck นะคะ เป็นน็อตยึด truck มันจะเป็นน็อตที่เป็นเกลียวนะคะ เราจะเรียกว่าสกรูนะคะ ไว้สำหรับยึด truck นั่นเองนะคะ นี่ ก็คือจะไม่มีสีตายตัวนะคะ บางทีก็จะเป็นสีเงินสีดำสีทองแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์เนาะ โอเค ถัดมานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น rip tape นะคะ ทาง fingerboard เออ fingerboard ทางสเก็ตบอร์ดเท้านะคะ อาจจะเรียก grip tape นะคะ แต่ว่าในวงการของ fingerboard เราเนี่ย จะเรียกตรงนี้ว่า rip tape นะคะ rip tape นะคะ R I P T A P E นะคะ rip tape นะคะ ก็คือ rip tape ตรงนี้จะมี สอง แบบก็คือเป็นโฟมกับกระดาษทรายนะคะ แต่ว่าโฟมอ่ะจะเป็นอะไรที่นิยมมากกว่า เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่ากระดาษทรายนั่นเองอ่ะแล้วเรามาดูอุปกรณ์เสริมกันบ้างว่าในอุปกรณ์เสริมของ fingerboard จริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออันนี้เลยที่บิมติดอยู่ล่าสุดนะคะ ที่บิมก็เพิ่งรีวิวไปด้วยนะคะ ก็คือ Board rail นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นพลาสติกกึ่งยาง หรือบางยี่ห้อก็จะเป็นพลาสติกเลยนะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับนะคะกันไม่ให้ลายกราฟิกของเราตรงกลางเนี่ยเป็นรอย แล้วก็ช่วยทำให้แผ่นลื่นแล้วก็หนักขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบอร์ด rail เป็นอุปกรณ์เสริมของ fingerboard นะคะ คือจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่อ่าสำหรับ fingerboard นะคะหนึ่งชุดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าชุด complete ค่ะ C O M P L E T E นะคะ ก็คือชุด complete นะคะสำหรับเขาก็คือหมายความว่าก็คือทั้งชุดประกอบเนี้ยเขาจะเรียกว่าชุด complete นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ยินว่าแบบหนึ่งชุด complete คืออะไรก็คือหมายความว่าทั้งเซตนี้นะคะก็คือจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่บิมพูดถึงทั้งหมดนั่นเองนะคะ โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของนะคะอุปกรณ์สำหรับการไขนะคะ เราจะเรียกว่า fingerboard tool นะคะ นี่ก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็มีหลายแบบด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ย อ่ะฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ไขนะคะ ไขล้อนะคะ ฝั่งนี้เอาไว้ไขล้อนะคะ นี่ไขล้อ หรือไขตรงนี้ค่ะน็อตของ truck ด้านบนนะคะ อ่ะส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งเป็นเป็นแฉกสี่แฉกนะคะ อ่าเป็นแฉกสี่แฉกนะคะ ก็เป็นเหมือนไขควงปกติแหละ แต่ว่าอันเล็กก็สำหรับเอาไว้ไขด้านบนเอาไว้ยึด truck นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะคะสำหรับการที่จะดูแล fingerboard ของเรานะคะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของอุปกรณ์ในการเล่นค่ะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ rail นะคะ ก็คือ rail ก็คือราวนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนราวนะคะ ก็เอาไว้สำหรับเล่นกายได้กระโดดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อันนี้จะเรียกว่า rail นะคะ ต่อมาก็คือ ramp นะคะ ramp ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแท่นนะคะ เป็นแท่นแบบนี้ อ่ะ เป็นแท่นแบบนี้เราจะเรียกว่า ramp นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเรียกผิดเรียกถูกเรียก rail เป็น ramp เรียก ramp เป็น rail อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้สับสนได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเรียกชื่ออุปกรณ์ผิดนะคะท่าที่เราจะเล่นก็จะผิดไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับอุปกรณ์ fingerboard นะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะเรียกกันนะคะได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะคะ ก็สำหรับใครนะที่สนใจนะคะอุปกรณ์ fingerboard นะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเป็นล้อเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถนะคะเข้ามานะสอบถามได้นะคะในร้าน zlaqshop นะคะคือร้านของบิมเองนะคะเราจะให้นะคะช่องช่องช่องทางนะโซเชียลมีเดียในการเข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ ไอ จี นะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เพราะว่าทางร้าน Finger เอ่อทางร้าน zlaqshop ของเรา Fingerboard ทางร้าน zlaqshop ของเรานะคะก็มีจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นล้อหรืออุปกรณ์สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ thank you for watching ค่ะ
Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way?